สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ตีจะมาสาธิตวิธีการทำเมนูปลาหมึกทอดกระเทียมนะครับเมนูที่ทานกันได้ทุกเพศทุกวัยวัตถุดิบน้อยถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ ส่วนผสมของปลาหมึกทอดกระเทียมนะครับก็จะมีปลาหมึก ผักชี สามเกลอนะครับหรือว่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยนั่นเอง กระเทียมเจียวครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส พริกไทย แล้วก็น้ำตาลทรายนิดเดียวครับ เสร็จแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ วอร์มเตาไว้นะฮะตั้งกระทะ โอเค น้ำมันอีกสักนิดนึงนะฮะ ยังไม่ต้องร้อนจัดมากนะครับแค่กลางๆค่อนข้างอ่อน ส่วนกระเทียมเนี่ยถ้าชอบเยอะๆก็จัดไปเยอะๆเลยนะครับ ด้วยความที่วันนี้เนี่ยเราจะมีกระเทียมเจียวแยกไว้นะฮะ <coughs> เพราะฉะนั้นกระเทียมที่เรามาผัดกับน้ำมันเนี่ยผมจะตั้งใจไม่ให้เขากรอบไม่ให้เขาสุกมากนะฮะเอาแค่พอ หอมแล้วก็ เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เอาล่ะทีนี้ เรื่องเร่งไฟครับ เป็นแรงจัดได้เลยนะ เอาละครับได้ที่แล้วก็คือ <coughs> หอมเต็มที่นะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสุกแต่ไม่เกรียมนะครับ ตามไปด้วยปลาหมึกนะครับ ไฟแรงกว่านี้ได้อีกนะครับทางบ้านถ้าเกิดบ้านใครไฟแรงๆ ตอนนี้เนี่ยเราก็ปรุงรสได้เลยครับ น้ำมันหอยนะฮะ ซอสปรุงรส อ่าไม่ใช่ซีอิ๊วขาวนะครับแล้วอันนี้ซอสปรุงรสครับ ส่วนพริกไทยเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้โรยหน้าด้วยนิดนึงนะแต่ใส่ไปหน่อย ส่วนกระเทียมเนี่ยทางบ้านจะใช้เป็นกระเทียมนะฮะเพียวๆสับ ปั่นหรือตำก็ได้แต่ถ้าเกิดให้แนะนำเนี่ยทำเป็นใช้พวกสามเกลอมันจะหอมพวกรากผักชีขึ้นมาอีกนะฮะจะยิ่งอร่อย ใส่หมดเลยนะครับส่วนน้ำตาลทรายเนี่ยเราเอาแค่ให้ตัดความเค็มเท่านั้นเองนะฮะให้มันมีรสชาติกลมกล่อม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ปลาหมึกเนี่ย <coughs> บางคนถ้าเกิดทานสุกนะฮะก็เอาให้สุกแต่ว่าผมแนะนำว่าสัก เอาให้สุกแค่สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังอร่อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับชิมรสชาติเพื่อให้แน่ใจแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมนุ่มมากเลยสุกแค่ไม่ต้องเยอะนะฮะ ทีนี้เนี่ยกระเทียมเจียวที่บอกไปตอนแรกก็ โรยครับผม มันจะได้ มีทั้งกระเทียมสดแล้วก็กระเทียมเจียวนะ ส่วนพริกไทยก็เพิ่มไปอีกนิดนึงครับ เห็นนะ ผักชีที่บอกไปตอนแรกครับก็เอามา ตกแต่งนะครับ อ่าพอแล้ว ส่วนอยากจะได้ต้นหอมอีกนิดนึงนะฮะก็ได้หรือจะเป็นพวกพริกแดงอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะทำให้ หลากสีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าขอเป็นแค่ สองสามโทนก็พอนะฮะวันนี้ สำหรับวิธีทำและอัตราส่วนง่ายๆนะครับก็ติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราเหมือนเดิมครับ food travel dot ที วี ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ